ในคลิปนี้นะครับก็พบกับผมนะครับ พิธิทารันทูล่าเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับเป็น PITI STUDiO แทนเนาะซึ่งผมเปลี่ยนเพราะว่าอยากให้มันครอบคลุมหลายๆอย่างมากขึ้นแล้วก็เนี่ยเหมือนที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ คือ ตู้แมงมุมผมเนี่ยร่อยหรอแล้วนะครับจะเหลือแค่ประมาณเนี่ย 2-3 อันแล้วก็อันนี้เป็นของ บึ้งไทยนะครับรวมถึงฝั่งนี้ด้วย ก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ ในคลิปนี้ผม ไม่ได้เป็นการมาบอกว่าผมจะเลิกเลี้ยงแมงมุมเนาะแต่ว่าผมมาพักการเลี้ยงแมงมุมไปก่อน เนื่องจากผมจะหันมานี่ ผมจะมาเลี้ยงงูแทนนะครับเป็นหลักก่อน ด้วยเหตุผลแบบหลายๆอย่างเนาะที่ผมแบบชั่งน้ำหนักดูแล้วก็คือโอเคผมจะมาเริ่มที่งูก่อนซึ่งผมก็เลยทำการ ขายเซตแมงมุมตรงเนี้ยเกือบ น่าจะครึ่งเกินครึ่งนะครับ แล้วก็มีบางตัวที่มันยังไม่ออกอย่างเช่นอันนี้เมทัลลิก้านะครับผู้มีนวมเนาะอย่างนี้ ก็บางตัวถ้ามันไม่ออกจริงๆผมก็เลี้ยงอยู่ดีนะครับแต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยไปหมดแล้วเหลืออยู่แค่ จะมี 1000K นะครับนี่ตัวนี้ 1000K ตัวหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็หลงเหลือซาซิไมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ปล่อย แต่หลักๆในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้จะบอกแค่เรื่องแมงมุมเนาะเรื่องแมงมุมก็ส่วนหนึ่งแล้วก็หลักๆคือนี่เลยครับเรื่องของงู เดี๋ยวหลังจากเนี้ย ในช่องผมมันจะเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของงูมากขึ้นนะครับหมายถึงว่าในด้านของคอนเทนต์หรืออะไรพวกนี้เนาะก็อาจจะเน้นมาที่ เจ้างูเป็นหลักนะครับอันนี้คือตัวแรกเดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้าจะมา เขาเรียกว่าไงมาเปิดกล่องมาแบบว่าอธิบายมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้ว่าความเป็นมายังไงราคาเท่าไหร่ การจะเริ่มเลี้ยงอะไรเงี้ยต้องทำยังไงบ้างเนาะเบื้องต้นนะครับส่วนอย่างอื่นก็นั่นแหละครับถ้าแมงมุมที่มันเหลือตรงเนี้ย ยังไงผมก็เลี้ยงต่อได้สบายๆนะครับแต่แค่ อาจจะต้องมาบอกก่อนเพราะว่าหลายๆคนติดตามผมเพราะว่า ดูแมงมุมเป็นหลักเนาะ คลิปนี้ก็เลยจะมาอธิบายว่าหลังจากเนี้ย แมงมุมจะน้อยลงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมก็ค่อยกลับไปซื้อแมงมุมมาใหม่เนาะแต่ว่าตอนนี้ขอพักไปก่อนนะครับ หลักๆก็จะเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับถ้าไอ้พวกนี้มีคนมาซื้อไปอีก ก็นั่นแหละครับผมก็จะเหลือแค่พวกของไทยแล้วนะครับพวกบึ้งไทยเนี่ย 3-4 ชั้นตรงนี้เนาะ เนี่ยจะเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับจะไม่ได้เหลือแบบว่า เยอะแล้วเนาะ ก็แบบว่าถ้าใคร สามารถดูงูต่อได้ผมก็ ขอให้แบบทุกคนช่วยดูผมต่อด้วยนะครับเพราะว่าผมก็จะพยายามผลิต เนื้อหาออกมาผลิตคอนเทนต์ออกมาให้มันแบบว่าทุกคนดูได้แบบเพลินๆเวลาแบบกินข้าวหรืออะไรแบบเดิมเนาะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ละกันยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็ขอความกรุณาแบบว่าช่วยกดซับให้ด้วยนะครับสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาเนาะหรือคนเก่าๆก็อย่า unsub กันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมยังไงผมก็กลับมาแมงมุมแน่นอนแล้วก็เผื่อใครชอบงูเพิ่มก็มีงูเพิ่มมาแน่นอนนะครับ